หาห้องพักคนทำงานพัทยา โซนเขาพระตำหนักนะจ๊ะ พามาพักที่อาคาเดียบีชรีสอร์ทคอนโดมิเนียม เปิดประตูปั๊บเข้ามาตรงกันข้ามก็จะเป็นห้องนอนด้านขวามือ เตียงคู่โต๊ะเครื่องแป้ง ข้างหัวนอนพร้อม stool ปลายเตียงมี stool ให้อีกหนึ่งตัวสำหรับตู้เสื้อผ้าชั้นวางเครื่องแต่งตัว ปลั๊กไฟมีให้ 2 จุดทั้งหัวนอนแล้วก็ปลายเตียง สวิตช์ไฟห้องโถงก็วางไว้ให้ตรงจุดนี้เวลาสลึมสลือจะได้ไม่ต้องมาควานหาข้างนอกเพียงจุดเดียว ห้องน้ำในตัวกั้นโซนแห้งเปียก มีอ่างล้างหน้าถูฟัน พร้อมกับชั้นวางผลิตภัณฑ์สะดวกต่อการหยิบจับใช้สอย ใต้อ่าง built-in มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ คนเช่านานวางผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดได้เลย แหวกม่านด้านนอกให้ดูกันนิดหนึ่ง ปลั๊กหัวนอนมีให้ โต๊ะข้างเตียงมีให้ ภาพรวมห้องแรกประมาณนี้ ถัดออกไปโถงครัว ซ้ายมือของห้องมีเครื่องซักผ้า เคาน์เตอร์ built-in อ่างล้างจาน เตาไฟฟ้า พร้อมกับเครื่องดูดกลิ่นควันด้วย เจ้มาถึงก็ประเดิมส้มตำไปแล้วนะจ๊ะ ก็เลยเลอะเทอะนิดหนึ่ง <laughs> มีไมโครเวฟด้านล่างให้ด้วย เปิดออกมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อไหกระทะทั้งหลาย แล้วก็แอบมีกุ๊กไก่ ไก่ย่างนะคะ ที่ข้าเจ้าฟาดไปแล้วเมื่อกี้ พร้อมกับส้มตำอันนี้ก็ถุงจ่ายตลาดของเจ้นะคะ มีปลั๊กให้สองเต้าเหมือนกัน ตู้ด้านบนเครื่องปิ้งขนมปังกาน้ำร้อน เอยไดเอย ตู้กลางว่างอยากซื้ออะไรมาใส่ก็ใส่เลย ตู้ซ้ายมือถ้วย จานชาม แก้วน้ำ ก็เป็นภาพรวมฝั่งครัวนะจ๊ะ ถัดไปเป็นตู้เย็นโต๊ะทานข้าว มีโซฟาโต๊ะกลางสำหรับดูทีวี แล้วก็ติดกันนั่นก็เป็นระเบียง ไม่มี Wi-Fi นะคะ ผู้เช่าต้องจัดการเอาเอง เพียงแต่มีเสารับสัญญาณให้เสานะพอดู
มี
<laughs> มีกล่องค่ะ ข้อดีของที่นี่มีกระจกให้ทุกมุมผู้หญิงชอบ บริเวณห้องทุกห้องก็โปร่งโล่งไม่อับทึบ เบื่อข้างในก็มานั่งข้างนอกได้ ประตูระเบียงก็เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะข้าเจ้าแพ้บุหรี่ก็เลยเลือกห้องริมสุดนะคะ วิวก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งดีนะคะสำหรับข้าเจ้าคือเปิดระเบียงออกมาไม่จ้าเอ ระเบียงห้องใคร ตั้งอยู่ที่ทัพยาซอย 10 ไม่ติดทะเลนะคะ มีแอร์ให้ทุกห้อง ของกินของใช้ทุกอย่างหิ้วขึ้นมาเอง หน้าคอนโดมีหลายมินิมาร์ทเปิดตลอด 24 ชั่วโมง เหมาะกับผู้เช่าระยะยาว รายปีรายเดือนมากกว่า ถ้าจะเดินทางมาเพื่อพักติดต่องาน 2-3 วันอย่างเงี้ย การอำนวยความสะดวกยังไม่ครอบคลุม ผู้เช่าต้องช่วยเหลือตัวเอง ถัดมาเป็นห้องนอนอีกห้องเตียงคู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็จะพอๆกัน แอร์มีให้ทุกห้องนะ นี่เป็นห้องน้ำบริเวณห้องโถง ติดกับห้องนอนห้องนี้ ราคาจองในเว็บไซต์และแอปต่างๆ มีตั้งแต่ 600 กว่าถึง 800 กว่า แล้วแต่เว็บ ใครอยู่ยาวๆหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาจบเลยค่ะ